สวัสดีครับช่องแม่บัวน้องจ๊อบครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บัวน้องจ๊อบมาเที่ยววัดโพชัยอีกแล้วค่ะ มากราบพญานาคที่วัดโพชัยอำเภอนาหว้า จังหวัดสกลนครค่ะ
ครับผม อยู่ด้านไหน เอ้ย คุณอยู่นะ
เคยมาทีแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ตอนนั้นมากับ
เจ้าของช่อง YouTube จ้า
<laughs>
กับคู่แม่เวงกับน้อง
ปังปอน
ครับผมแต่วันนี้
ค่ะ มากันสองคน
คิดถึง คนคนหนึ่งก็เลยมากับเขา พอดีเลยครับผมเดี๋ยวไปดูเลยครับอีซีมันอยู่ด้านไหนนะจ๊ะรูปพระรูปพญานาคอยู่ฝั่งไหนไปดูเลยจ้า สวัสดีทุกคนถึงแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับผมรูปพญานาคนะครับ
มาแล้วถึงแล้วจ้า รูปพญานาคที่วัดโพชัยค่ะ
โอเคนะครับ ครับผมถึงแล้วจ้าเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับผม
ค่ะ
แม่บัวกำลังจับถึงแล้วนะครับแฟนเพจแม่บัวกำลังจับทุกคนด้วยจ้า ไปเลยครับ อันนี้นะครับด้านหลัง พญานาคกับแม่พญานาคนะครับดูสิครับ
ค่ะ จากข้างหน้าแล้วก็มาข้างหลังข้างๆค่ะข้างนี้ข้างๆค่ะ
ดูสิครับพี่ซี นี่
ข้างๆด้านซ้ายมือค่ะ
จะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้ครับดูฝั่งนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูสิ มีลูกด้วย มีลูกน้อยๆด้วยดูสิครับ แต่ส่วนด้านนี้ก็มีด้วยครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าเลยนะครับผมโอเคจ้า
ปวดหัว
ดูสวยมากเลยครับ
ค่ะ
เพราะแดดมันออกนะครับผม อันนี้ครับ FC ดูสิ
พญานาคองค์ใหญ่มากเสือค่ะอยู่ที่วัดโพชัย สวยงามใหญ่โน่นยาว ยาวเหยียดเลยค่ะ
เห็นไหมครับ FC อยู่ด้านหลังมานี่สิครับผมโอ้ตายแล้ว นี่ครับผม ไปเลยครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าเลยนะครับผม ไปเลยเลยจ้า
นี่ข้างหลังค่ะ
อยู่ด้านหลังนะครับ
มีตัวพญานาคที่ยาวมากเลย ยาวจนสุดท้ายวัดเลยค่ะ
นะมากราบท่านก่อน เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านล่างนะครับ นี่ครับ
ลำตัวของพญานาคค่ะ ที่เราถ่ายนะครึ่งแล้ว นี่ลำตัวค่ะ ยาวค่ะ ยาวจนถึงท้ายวัด
ครับให้ FC ดูอีกครั้งหนึ่งไงเพราะ FC
พญานาคองค์นี้สวยงามมาก
เลินไปแล้วครั้งก่อนมานานแล้วงานเรามา
สวยงามมากและก็ใหญ่ที่สุด
เดี๋ยวไปไหว้ปูด้านในด้วยจ้ะ
ของวัดโพชัยแห่งนี้นะคะ วัดโพชัย ที่อำเภอนาหว้าค่ะ จังหวัดสกลนครดูสิคะ สวยงามไหมคะดู
นางจะเป็นคนเธอกล้องนะครับผม
ค่ะ อันนี้เป็น ท่อนหางค่ะ
ครับอันนี้นะครับผม
ค่ะ หางเลยมาสุดที่นี่ค่ะ
นี่จ้ะ
แต่ก่อนจะสุดงอไปนู่นก่อนไหม งอไปนู่นก่อน
นี่ไง
นี่หางแต่นี่งอไปนู่นก่อนค่ะ
ใช่
ดูสิงอ
มาจากนี่ครับ ยาวมากเลยนะครับผม
ค่ะงอไปนู่น งอไปนู่นแล้วก็เกี่ยวมานี่
ไปว่าปูด้านในก่อน
ค่ะ
อันนี้ปูนะคะ
นี่ปู่ฤาษีค่ะ
อันนี้ครับผม FC ดูสิครับ
ปู่ฤาษี
ครับ
นี่เหมือนจริงนะคะ
นู่นนะจ๊ะ
บ่อน้ำโบราณ นี่บ่อน้ำโบราณนะคะ นี่มีน้ำค่ะนั่นนะบ่อน้ำโบราณ
โอ้ตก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 
บ่อน้ำโบราณนะคะ
อันนี้ครับผม
ยังอยู่ค่ะ มา
อันนี้นะครับ
เที่ยวงอมานี่ค่ะ แล้วก็
คุณแม่แป๊บหนึ่งก่อน ไปเลยครับ
ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ FC มาดูอีกครั้งค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะที่มา ไหว้หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็หลวงปู่โต หลวงปู่โต แล้วก็พระ อะไรอยู่ตรงกลางนะ
ครับผม นี่ครับ มายกขึ้นดิ นี่ครับเนี่ย ต้องจับดูระวัง ถึงแล้วนะครับผมนี่ครับไหว้เสร็จแล้วก็เลย เดินกลับแล้วก็เล่นเต้นต่อครับถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะเล่นเต้นต่อนะครับผม เป็นยังไงครับ สวยไหมครับผมโอเคนะครับผม
สวยงามบอสวยงามบอ
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย คืออย่างนี้